ซื้อจอที่มันเฮิร์ตสูงๆนะไม่ใช่ว่าเราเอามาเสียบต่อแล้วมันใช้งานได้เลยนะครับมันต้องไปปรับตั้งค่าเราต้องเช็คด้วยว่าจอมันใช้งานได้เต็มประสิทธิภาพหรือเปล่านะครับเดี๋ยวไปดูการตั้งค่ากันครับ จอตัวนี้นะครับเป็นของ Titan Army นะครับของ iPasan นะตัวนี้ หนึ่งร้อยแปดสิบ เฮิร์ตซ์นะครับเวลาเราซื้อจอมาเราก็จะต้องเช็คด้วยนะครับว่ามันใช้งานได้เต็มประสิทธิภาพของมันหรือเปล่านะครับขั้นตอนแรกให้เราคลิกขวาที่หน้าจอว่างๆนะครับไปตรงคำว่า Display Setting คลิกเข้าไปครับ จากนั้นเขาก็จะมาอยู่หน้านี้นะครับเรามาดูตรง Display นะครับ Resolution ตรงนี้ก่อนนะครับ พันเก้าร้อยแปดสิบคูณพันแปดสิบ พี อันนี้ตรงนะครับผมก็คือใช้งานได้เต็มประสิทธิภาพ ตรงนี้ยังไม่พอนะครับ เราต้องมาเลื่อนดูด้านล่างด้วยนะครับ ตรงนี้ครับ Advanced Display Setting ตรงนี้นะ เรากดคลิกเข้าไปครับ พอเรากดคลิกเข้ามาสังเกตไหมครับ ตัวจอตัวเฮิร์ตตรงนี้มันทำงานอยู่ที่ หกสิบ เฮิร์ตมันไม่เต็มนะ ก็คือเราซื้อจอมาเนี่ยมันใช้งานได้ไม่เต็มที่นะมันใช้งานได้แค่ หกสิบ เฮิร์ตนะครับ เราต้องมาปรับตั้งค่าคือตรงนี้ครับ เราคลิกเข้าไปครับ ปรับให้สุดนะครับ เท่าที่จอของเรานะครับ ใช้งานได้นะครับ ก็คือ หนึ่งร้อยแปดสิบ เฮิร์ตตรงนี้นะครับ เราคลิกเข้าไปครับ หน้าจอจะดับไปแป๊บหนึ่งนะครับ แล้วเขาก็จะเด้งขึ้นมาใหม่แบบนี้ครับ จากนั้นเรากดคลิก change ตรงนี้ไปครับ จอของเราก็จะใช้งานได้เต็มประสิทธิภาพ